สวัสดีครับยามสายๆนะครับตอนนี้อยู่ สถานที่นะครับ นี่ก็เป็น คลองอีสานเขียวนะครับ ตอนนี้ก็น้ำกำลังไหลอยู่นะครับเนาะบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่อำเภอเมืองคงนะครับวันนี้ นะครับมาเบิ่งหอยครับหอยกะมีครับหอย นะครับ เก็บหอยครับเก็บหอยนี่ เฮ้ยหอยอะไรวะ หอยเชอรี่ทองไหม นะครับหอยครับหอยหอยเก็บหอยครับ เก็บหอยกัน ไม่รู้ว่าเป็นหอยอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เก็บหอยครับหอยเยอะ นะครับหอยครับ นะครับหอยนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีๆนะครับ นะครับพาเดินข้ามคลองกันดูนะครับ ค่อยเดินนะครับรื่นนะครับนี่แต่ ที่ไคน้ำนะครับค่อยๆเดินเอานะครับ บรรยากาศนะครับน้ำนะครับ นี่ก็เป็นคลองอีสานเขียวนะครับ อยู่อำเภอเมืองคงนะครับ ไปครับบรรยากาศหรูนะครับอีกสถานที่นะครับ ดู สวยนะครับ นี่ก็เป็นคลองอีสานเขียวงามๆนะครับเนาะ อุ้ยหอยเชอรี่ หอยเชอรี่ทองไหม เอาไปเลี้ยงไหม หอย เฮ้ย หอยเชอรี่ทอง นะครับเดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับหอยเชอรี่ทองไหม เราไปดูกันหอยเยอะมากนะครับ เดินข้ามฝั่งกันนะครับบรรยากาศนะครับมาเบิ่งหอย เชอรี่ทองนี่ เห็นละเห็นละ นี่หอยเชอรี่ทองเห็นแล้ว เดี๋ยวเก็บหอยไปปลูก เดี๋ยวเอาหอยเชอรี่ทองไป ก่อน นี่ เยอะมากมีหอยเชอรี่ทองด้วย นะครับ บรรยากาศดีๆนะครับที่ นี่ครับสถานที่นะครับสวยนะครับ บรรยากาศนะครับตัว นะครับบรรยากาศเท่าไหร่ นะครับบรรยากาศนะครับมาดู นี้นะครับบรรยากาศนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองคงนะครับสวัสดีนะครับ FC YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้กลับมา อัปเดตเรื่องนะครับผ่านๆมานะครับเห็นมันดีนะครับเป็นตาน้ำนะครับที่ นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองคงนะครับ ผมก็ บ่รู้นะครับผมก็ มาชม นะครับ ครับเดินกันนะครับดู น้ำการไหลนะครับบรรยากาศนะครับดีนะครับ เชอรี่ทองกัน นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ บอกอย่างนะครับนอกจากบรรยากาศดีๆนะครับอีกวันนะครับ ต้นน่าจะเป็นตรากล้วยนะครับโอ้สวยงามนะครับเป็นมีปลาไผ่นะครับนี่ นะครับสวยนะครับ แต่มันไม่ใช่ของเรานะครับไม่กล้าเข้าไปดูเดี๋ยวเขาจะว่านะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกแรงใจนะครับ ไปเลย เก็บหอยเชอรี่ทองก่อน นี่อีกสองตัวแล้ว นะครับ นะครับบรรยากาศดีๆก็ได้สองตัวแล้วหอยเชอรี่ทอง นะครับเดี๋ยวมาหาอีกนะครับสวัสดีนะครับ FC YouTube ทุกท่านนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มีอีกตัวไหมหอยเชอรี่ทองไหม ตัวนี้ไม่มีทองเท่าไหร่ตัวนี้ทอง นะครับ นะครับ บรรยากาศดีๆเดี๋ยวไปเลี้ยงอยู่บ้าน นะครับ ดูนะครับบรรยากาศนะครับ นะครับ นะครับบรรยากาศดีๆนะครับ เดี๋ยวมาดูใหม่เดี๋ยวมัน มีมาอีกนะครับ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ